สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ วางใจ พระเจ้าของพระเจ้านะครับในสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าครับ สุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง โปรดฟังกันครับในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าอาศัยความเข้าใจของตนเอง เรื่องครับหลายครั้งในชีวิตของเราครับเราพบว่าการพยายามควบคุมทุกสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก เป็นเรื่องที่เหน็ดเหนื่อยจริงๆครับ ถ้าใครก็ตามที่พยายามควบคุมทุกสิ่งเป็นพวก perfectionist หรือเป็นพวกที่พยายาม manipulate ทุกอย่างนั้นยากมากครับ ความกลัวก็จะเกิดขึ้นความไม่แน่ใจจะเกิดขึ้นความไม่แน่นอนก็ทำให้เราอยากจะพึ่งพาสติปัญญาของเราเองเพราะเราคิดเองเรามั่นใจกว่า แต่สุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้านะครับ เรียกร้องให้เรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าของเรา นะครับการวางใจ อย่างเต็มที่ในพระเจ้า ผมอยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะเห็นภาพ ของคำว่าวางใจ มีครอบครัวหนึ่งเขาเข้าไปปีนเขาด้วยกัน พวกเขาก็เจอสะพานเชือกข้ามหุบเหวลึก ข้างล่างก็เป็น น้ำนะครับแล้วก็ทั้งสองฝั่งนะก็เป็นหน้าผา สะพานเนี่ยครับเป็นสะพานเชือก เด็กหญิงซึ่งเป็นลูกของคุณพ่อ มองลงไปเห็นความลึก ก็กลัวครับ ร้องไห้เลย หลังจากที่สึกสะอื้นเธอก็ถามคุณพ่ออย่างนี้ครับว่า คุณพ่อขาคุณพ่อแน่ใจไหมว่ามันปลอดภัย คุณพ่อยิ้มแล้วก็ยื่นมือให้ ลูกไม่ต้องคิดมาก ลูกไม่ต้องวิเคราะห์ ลูกไม่ต้องสังเคราะห์ ไม่ต้องคำนวณความแข็งแรงของสะพาน ขอให้ลูกจับมือ ลูกแค่จับมือพ่อก็พอ จับให้แน่นแล้วเดินไปกับพ่อ เด็กผู้หญิงคนนั้น ฟังแล้วก็คิดครับ ลังเลอยู่สักพักหนึ่ง แต่เมื่อเธอเลือก จับมือพ่อ และไว้วางใจพ่ออย่างสุดแรง สุดกำลัง และเดินไปข้างหน้ากับคุณพ่อโดยไม่สนใจความกลัว โดยไม่สนใจที่จะคิด โดยไม่สนใจที่จะ วิเคราะห์ ตามความเข้าใจของตัวเอง ในที่สุด เธอก็ถึงฝั่งนู้นอย่างปลอดภัย พี่น้องครับ ความไว้วางใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าลูกสาวเข้าใจความแข็งแรงของเชือกมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ แต่ความไว้วางใจนั้นขึ้นอยู่กับว่าเธอเชื่อมือพ่อหรือเปล่า การไว้วางใจพระเจ้าก็เหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง ไม่ต้องวิเคราะห์ทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ที่พระเจ้าจะก้าวเข้ามาช่วยเรา แต่ต้องเชื่อว่าพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นมั่นคงเกินกว่าความเข้าใจทุกอย่างของเราเสมอ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราต้องไว้วางใจพระเจ้านะครับ ในการไว้วางใจพระเจ้าเนี่ยสำคัญในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน คำว่าวางใจนั้นก็คือการพิงลงไปอย่างมั่นใจมั่นคง การทิ้งตัวลงไปอย่างมั่นใจ พึ่งพาอาศัยโดยไม่สงสัย และปล่อยวางความกังวลไว้ พี่น้องครับ คำว่าวางใจคือพิงลงไปอย่างมั่นใจ ทิ้งตัวลงอย่างไม่กลัว พึ่งพาโดยไม่ต้องสงสัย และปล่อยวางโดยไม่กังวล เหมือนกับเด็กเล็กๆนะครับ ที่ทิ้งตัวลงในอ้อมแขนของพ่อแม่โดยไม่ลังเล พี่น้องครับ ในเชิงจิตวิญญาณนะครับ การวางใจพระเจ้าไม่ใช่แค่การยอมรับข้อมูลเกี่ยวกับพระเจ้าเท่านั้น แต่การวางใจพระเจ้าคือการพึ่งพาพระองค์อย่างลึกซึ้ง โดยมีความเชื่อศรัทธาว่าพระองค์จะทรงดี และทรงไว้ซึ่งฤทธานุภาพ เพียงพอ พอเพียงเสมอที่จะนำทางชีวิตของเรา พี่น้องครับ วางใจพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า คำว่าสิ้นสุดใจหมายความว่า ศูนย์กลางชีวิตความคิดคำพูดการกระทำความตั้งใจความรู้สึกการตัดสินทุกอย่างครับ นั่นแหละครับคือใจ สุดใจหมายความว่าอะไรครับ สุดๆครับ ไม่แบ่งแยกไม่มีการสงวนพื้นที่บางส่วนไว้สำหรับความไว้ใจตัวเองอีกต่อไป ไม่มีการไว้ใจตัวเองอีกต่อไป พึ่งพาพระเจ้าสุดใจ พระเจ้าเรียกร้องความไว้วางใจทั้งหมดครับพี่น้องครับ ไม่ใช่แค่บางส่วนของชีวิตของเรา เช่น หลายคนนะอาจจะคิดว่าเรื่องใหญ่พระเจ้าทำ เรื่องเล็กพระเจ้าไม่ ไม่ต้อง พี่น้องครับ พระเจ้าของเรานั้น ยิ่งใหญ่พอที่จะช่วยในสิ่งเล็กน้อยในชีวิตของเราได้ เพราะฉะนั้นการเชื่อฟังซึ่งมาจากความศรัทธาในพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง คนคนนั้นเขาพร้อมที่จะมอบทิศทางชีวิตของเขา มอบทุกอย่างของเขาไว้กับพระเจ้าได้ คำว่าอย่าอาศัยหรืออย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง อย่าอาศัยความเข้าใจของตนเองครับ ความเข้าใจนั้นคือความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะ ความสามารถในการคิด ความสามารถในการตัดสินใจ ความสามารถในการประมวลผล ความสามารถในการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาใช้ พี่น้องครับ ความเข้าใจนั้นมีความหมายกว้างขวางมาก แต่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าพึ่งพาความเข้าใจ อย่าพึ่งพาความรอบรู้ อย่าเอาชีวิตของเราไปเอนพิงมัน อย่าทำให้สิ่งนั้นเป็นที่พึ่งหลักของเรา ต้องให้พระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นคำว่าอย่าอาศัยความเข้าใจตัวเองนั้นหลายหลายคนนั้น ก็คิดไปว่า พระคัมภีร์ห้ามใช้เหตุผลห้ามใช้ความคิด ให้เชื่ออย่างเดียว ไม่ใช่ครับ ไม่ได้หมายความว่าห้ามใช้เหตุผล แต่หมายความว่าอย่าให้เหตุผลที่จำกัดของเรามีอำนาจเหนือ ความสัพพัญญูและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่างหากครับ เพราะฉะนั้นการพึ่งพาความเข้าใจความรอบรู้ของตัวเองเพียงอย่างเดียวจะทำให้เราไม่เห็นมุมมองนิรันดร์ของพระเจ้า ไม่เห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตามสายพระเนตรตามสายตาของพระองค์ เพราะฉะนั้นการวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจคือการยอมรับครับว่าพระเจ้าทรงรับรู้รับทราบ และพระเจ้าทรงเห็นมากกว่าที่เราเห็น พระเจ้ารักเรามากกว่าที่เรารักตัวเอง และเราตัดสินใจที่จะเลือกยืนอยู่บนพันธสัญญาของพระเจ้า มากกว่าความเข้าใจที่จำกัดของตัวเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายนะครับพี่น้อง ให้เราไว้วางใจพระเจ้าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ที่เราจะไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เรา จะหยุดพยายามควบคุมทุกสิ่งด้วยตัวเอง ให้เราเชื่อฟัง แม้เราจะยังไม่เห็นภาพรวม ให้เราฝึกฝนการวางใจพระเจ้าในทุกด้านของชีวิตครับ ให้เรามอบความกังวล และความไม่แน่นอน เพราะพระเจ้าของเรานั้นแน่นอนเสมอ เมื่อเราเผชิญกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ครับ เมื่อเราเผชิญกับวิกฤต ขอให้เราเปลี่ยนจากความพยายามเข้าใจทั้งหมด ให้กลายเป็นความไว้วางใจพระองค์ครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ เป็นคนโง่เขลา ข้าพเจ้าต้องพึ่งพาพระองค์ ข้าพเจ้าเข้าใจว่ามนุษย์มีสายตาที่จำกัด เพราะเรามองเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ขอทรงโปรดทำลายการพึ่งพาความเข้าใจ ของตัวเอง ขอทรงโปรดที่จะ ให้พระองค์นั้นมีอำนาจเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูเองนั้นทรงเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์ในการไว้วางใจพระบิดา ขอให้การไว้วางใจเช่นนี้จะเป็น ให้ข้าพระองค์หลายนั้นมีส่วน ในสันติสุขที่มาจากพระเจ้าและเกินความเข้าใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์หลายให้ไว้วางใจพระองค์มากขึ้นพึ่งพาพระองค์มากขึ้น แทนที่จะพึ่งพากำลังของตัวเองความคิดสติปัญญาของตัวเองซึ่งมีจำกัด ขอทรงโปรดเมตตาเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงความคิดของข้าพระองค์ทั้งหลายเปลี่ยนแปลงทัศนคติของข้าพระองค์หลายเปลี่ยนแปลงท่าทีในใจของข้าพระองค์หลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
แม้เรามองไม่เห็นพระเจ้าด้วยสายตา แต่เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ ที่บนกางเขนเราได้เห็นพระผู้ไถ่ ไถ่บาปเปลี่ยนแปลงชีวิตเราใหม่ วันนี้เราจะมั่นคงในพระองค์ ได้เห็นความรักพระคุณอัศจรรย์ ในทุกปัญหาเราเห็นพระพร สิ่งร้ายจะกลายเป็นดี ในพระองค์เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆ จะไม่ให้เราขอพระคุณ พระองค์ได้อย่างไร ได้เห็นความรักพระคุณใหม่ทุกวัน เราจะร้องสรรเสริญพระองค์ในทุกวันคืนชีวิต จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ วันนี้เราจะมั่นคงในพระองค์ ได้เห็นความรักพระคุณอัศจรรย์ ในทุกปัญหาเราเห็นพระพร สิ่งร้ายจะกลายเป็นดี ในพระองค์เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆ จะไม่ให้เราขอพระคุณ พระองค์ได้อย่างไร ได้เห็นความรักพระคุณใหม่ทุกวัน เราจะร้องสรรเสริญพระองค์ในทุกวันคืนชีวิต จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ เราได้เห็น พระเจ้ากระทำสิ่งใหม่ในเรา เราได้เห็น การช่วยเหลือที่อัศจรรย์ เราได้เห็น พระเจ้ากระทำสิ่งใหม่ในเรา เราได้เห็น การช่วยเหลือที่อัศจรรย์ จะไม่ให้เราขอบพระคุณ พระองค์ได้อย่างไร ได้เห็นความรักพระคุณใหม่ทุกวัน เราจะร้องสรรเสริญพระองค์ในทุกวันคืนชีวิต จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ จะไม่ให้เราขอบพระคุณพระองค์ได้อย่างไร ได้เห็นความรักพระคุณใหม่ทุกวัน เราจะร้องสรรเสริญพระองค์ในทุกวันคืนชีวิต จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ จะขอมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์